ตัวถัดมานะคะเป็นวิดีโอของทาง Jabra นั้นนะคะ ก็คือตัว Jabra Panacast อันนี้เคยได้ยินมาก่อนแล้วไหมเอ่ย อันนี้มีขายมีลองขายยังไม่เคยลองขายไปที่ไหนใช่ไหมคะ
เคยครับ ไม่ ใช่ครับยังไม่เคยขาย
โอเคค่ะ งั้นเรามาดูกันนะ
ด้วยด้วยราคาได้แหละ
ว่า
<laughs> ถ้าเป็นตัวเนี้ยครับมันติดเรื่องราคานิดหน่อย
อะไร งั้นมีข่าวดีเลยค่ะ เรื่องราคาตอนนี้ตัว Panacast ของเรามีการปรับราคาลดลงมานะคะ เดี๋ยวให้ทางน้องปอน้องฟิวช่วยอัปเดตราคาใหม่ให้ทางด้วยนะคะ กล้องของเรานะคะ ก็จะตอนนี้เนี่ยในท้องตลาดที่ขายอยู่เลยเนี่ย ก็จะมีกล้องตัวนี้นะคะ ที่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นกล้องตัวนี้ ก็คือชื่อว่า Jabra Panacast นะคะ Jabra Panacast ความพิเศษของเขาก็คือ เขาก็จะเป็นกล้องที่มีกล้องเล็กๆอีก 3 ตัวนะคะ ความละเอียดของกล้องแต่ละตัวก็คือ 13 ล้านเมกะพิกเซลนะคะ แล้วก็มาทำเรื่องของ Snitching Technology เอาภาพมาต่อกันเพื่อให้เป็น Panoramic นะคะ รองรับ 4K นะคะ แล้วก็มีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Intelligent Zoom นะคะสำหรับรองรับในห้องประชุมที่มีการ movement เดินเข้าเดินออก หรือว่า adjust ภาพของบุคคลที่นั่งอยู่ในห้องประชุมเนี่ยให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมเวลาที่เรานั่งประชุมกัน โดยที่ angle ของกล้องเนี่ยสามารถแพนไปได้ถึง 180 องศาเลยนะคะ ตัวต่อมาตัวนี้เนี่ย first shipment ก็คือวันนี้นี่เองนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยเรียกว่าเอี่ยมของเรานะคะ ก็คือตัว Panacast 50 นะคะ ตัว Panacast 50 เนี่ย first shipment ก็คือวันนี้ 15 June นะคะ แล้วก็ตอนนี้ทาง Jabra Thailand ก็มีตัว demo มีอยู่บ้างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าต้องการตัว demo unit เนี่ยก็อาจจะติดต่อกับทาง SIS ได้เลย แล้วก็ทาง SIS ก็เดี๋ยวก็จะมีการเอาตัว Demo Unit เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อีกตัวหนึ่งน้องใหม่ตัวนี้ยังไม่ออกนะคะชื่อว่า Panacast 20 ตัวนี้ออกประมาณ August นะคะ First shipment ก็ประมาณ August เลย เป็นตัวเล็กเป็น personal use นะคะเริ่มต้นด้วยตัวนี้ก่อน ตัวนี้คิดว่าน่าจะคุ้นเคยหน้าตากันดีอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะ Certify กับ Microsoft Teams ด้วย Certify กับ Zoom ด้วยนะคะ แล้วก็ตัว Connector จะเป็น USB-C นะคะ มีอย่างที่บอกว่า Key Selling Point ของเขาก็คือเรื่องของ 180 องศา เป็น Panoramic รองรับ 4K แล้วก็การใช้งานก็ง่ายๆคือ Plug and Play นะคะ ตัวนี้ก็จะใช้งานคู่กับ Speaker อาจจะใช้งานคู่กับ 710 หรือ 750 นะคะ Intelligent Zoom อย่างเช่นเวลาที่เรานั่งอยู่คนเดียวเนี่ย เขาก็จะ adjust เราให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ไม่ใช่ว่า 180 องศาแล้วเรานั่งโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ในห้องประชุมคนเดียวอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะ adjust เรา แต่เมื่อไหร่ที่มีเพื่อนร่วมห้องประชุมเนี่ยเข้ามา 3 คน 4 คน 5 คน จนถึง 8 คนเนี่ย มันก็สามารถที่จะ แพนไปให้รองรับเป็นหน้ากระดานนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียพื้นที่ห้องประชุม มากเพื่อที่จะให้รองรับคนได้ในขณะที่เห็นทุกคนอยู่ในเฟรมนะคะ คือใช้พื้นที่นิดเดียวเราก็สามารถมองเห็นทุกคนแล้วนะคะ ตัวนี้มีคำถามอะไรไหมเอ่ย เผื่อว่าเอ๊ะอยากจะขายแต่ยังไม่แน่ใจฟีเจอร์บางตัวถามได้เลยนะคะ ตัวนี้มีโหมดที่เป็นภาพที่ปรับเป็น Vivid Mode ด้วยนะคะคุณโคสิตมีคำถามอะไรไหมเอ่ย เห็นเปิดไมค์
ไม่มีครับไม่มี
โอเคค่ะ ตัวนี้เป็น Vivid Mode หมายความว่ามัน adjust ภาพให้เราด้วย บางทีอาจจะเป็นภาพย้อนแสง หรือภาพที่อยู่ในมุมมืดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ adjust แสง adjust ภาพให้เวลาที่เราเห็น ฝั่งตรงข้ามเห็นเนี่ย ก็จะเห็นภาพที่ละมุนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ภาพก็จะไม่ได้มืด หรือว่าไม่ได้ มองไม่เห็นกัน มีการย้อนแสงอะไรเงี้ย เขาจะ adjust ให้โดยอัตโนมัตินะคะ ต่อมาตัวใหม่ของเรานะคะ นั่นก็คือ Jabra Panacast 50 ตัวนี้เป็น Soundbar นะคะ ก็คือมีตัว วิดีโอในตัวนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นวิดีโอในตัวนะคะ ส่วนตัวกล้องเนี่ยยังคงเป็น 180 องศาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้กล้อง 3 ตัวเช่นเดียวกันนะคะ ฟีเจอร์ฟังก์ชันของเขาเนี่ยหลักๆเหมือนกับตัวแรกเลยนะคะ แล้วก็ แต่ว่าแตกต่างกันก็คือจะเป็น Soundbar ก็คือมีตัว speaker มาให้ด้วยนะคะ นี้เป็นวิดีโอ ที่ present ตัว Panacast 50 นะคะ หลักๆที่เห็นฟีเจอร์ หลักๆของเราเลยก็จะมีตัว Virtual นะคะ ก็คือสามารถที่จะปรับไปตามกับเสียงของ speaker ได้ หมายความว่ามันจะโฟกัสหน้า ถ้า speaker ท่านไหนพูดเนี่ย ก็จะโฟกัสกล้องไปจับที่คนนั้นนะคะ แล้วก็มีนับ บุคคลที่เข้าร่วมประชุมในห้องประชุมด้วยนะคะ ส่วนตัวฟีเจอร์หลักๆของเขาก็จะเป็น 380 องศาก็ยังคงใช้งานเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีให้เลือก2สีก็คือรุ่นสีเทาแล้วก็รุ่นสีดำนะคะ ตัวที่มาในกล่อง ของ Panacast 50 นะคะ เดี๋ยวขอเลื่อนไป อันนี้คือตัวที่อยู่ในกล่องนะคะ ก็จะมีตัวสายความยาวประมาณ 1.8 นะคะ แล้วก็ ตัว wall mount นะคะ แล้วก็ มีตัวเชื่อมต่อนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการที่จะเป็น table stand ก็จะต้องเป็น optional ซื้อแยกนะคะ ตามนี้ตัว remote control ก็จะซื้อแยกด้วยนะคะ
ตัวนี้สามารถเพิ่มไมโครโฟน ได้อีกป่ะครับ
ไม่ได้ค่ะ external microphone ใช่ไหมคะ ใช้งานไม่ได้ค่ะ ก็คือจะใช้ไมโครโฟนในตัวของเขานะคะ แล้วก็ ฟีเจอร์ฟังก์ชันของเขาอีก อันนี้เป็น key selling point ของเขานะคะ ก็คือตัว intelligent zoom นะคะ virtual director ก็คืออย่างที่บอกว่าจับภาพตาม speaker นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเขานะคะว่า ในห้องประชุมมีกี่ท่านนะคะ แล้วก็มีตัว whiteboard feature ด้วยนะคะ ตัว whiteboard feature นะคะ เราก็จะสามารถ enable ใช้งานผ่านทางJabra Direct ได้เลยนะคะ อย่างในนี้จะเห็นว่าถ้าในห้องประชุมเนี่ย เรามี whiteboard อยู่ในห้องประชุม ในระยะที่กล้อง 3 ตัวของ Panacast 50 จับได้เนี่ย เราก็จะสามารถใช้ฟีเจอร์ฟังก์ชันของ whiteboard ได้เลยนะคะ นั่นก็คือเขาก็จะไปจับกับสกรีนที่อยู่บน whiteboard นะคะ แล้วก็เป็นไลฟ์ ผ่านทางการประชุมห้องประชุมได้เลยนะคะ ตัว Panacast รุ่นปกติของเราก็สามารถใช้งานได้ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยจะต้องไปใช้งานร่วมกับ Jabra Vision นะคะ อาจจะต้องไปดาวน์โหลด Jabra Vision เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ใช้งาน Whiteboard Feature ได้เช่นเดียวกับตัว Panacast 50 นะคะ แตกต่างกันก็คือตัว Panacast 50 เนี่ยใช้งาน ร่วมกันกับJabra Direct ได้เลยนะคะ โอเค อันนี้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีครับ
ค่ะ ตัว Panacast 50 ของเรา Certify กับ Microsoft Teams แล้วก็ Zoom ด้วยนะคะ โอเค ต่อมาตัวเล็กนะคะของเราอีกตัวหนึ่งที่จะ launch ประมาณ August นะคะ คือตัว Jabra Panacast 20 ตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัวก็จะเล็กกระทัดรัดนิดนึงนะคะ เหมาะกับเป็น personal use นะคะ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วเพราะว่ารองรับ 4K ด้วยนะคะ มี Intelligent Zoom แล้วก็มีการ Intelligent Light Optimize ก็คือสามารถที่จะ Optimize แสงนะคะ อย่างที่เห็นว่าคนนี้อยู่ในมุมมืดอย่างเงี้ย มันก็จะ Optimize ให้อยู่ในแสงที่ละมุนมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีฟีเจอร์ตัว Picture in Picture ด้วยนะคะ ตัวนี้ จะเห็นว่ามีตัวปิด นะคะ ตัวปิดเลนส์นะคะ เพิ่มความปลอดภัยของเลนส์กล้องของเราด้วยนะคะ อันนี้แสดงถึงการ Connect ของตัวสาย USB นะคะ คือ Connect ด้านล่างตรงนี้ รับประกัน 2 ปีเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเล็กของเราเนี่ยจะไม่มีไมโครโฟน แล้วก็ไม่มี speaker ในตัว เพราะฉะนั้นจะต้อง ใช้ร่วมกับ อุปกรณ์ audio ตัวอื่นๆกับ ของทาง Jabra ด้วยนะคะ โอเค อันนี้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ หลักๆเลยก็จะเป็น Concentric Headset Touch Based Headset นะคะ แล้วก็เป็นตัว Conference ก็คือตัว Speaker แล้วก็มีกล้องนะคะ กล้องตอนนี้เราก็มีทั้งหมด 3 รุ่นแล้วนะคะ Jabra มี hub ขายด้วยนะคะ เผื่อว่าลูกค้า ช่อง USB เต็มอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้งานร่วมกับ USB Hub ของเราได้นะคะ เพราะว่าอย่างกล้องตัว Panacast ปัจจุบันเนี่ยค่ะ บางทีถ้าเราไม่ได้เสียบเข้าตรงกับตัว โน้ตบุ๊กแล้วเนี่ย อาจจะไม่ compat กันนะคะ ก็จะ recommend ให้ใช้กับ Jabra Hub นะคะ โอเคค่ะ มีคำถามตรงไหนเพิ่มเติมไหมเอ่ย
ไม่มีครับ
ค่ะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยมีงานโปรเจกต์อะไรแบบนี้ก็คือคุยกับทาง SIS อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ทาง SIS มีจะแจ้งโปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติมไหมคะ อย่างที่บอกว่าตัวPanacast ของเราตัวเล็กอะค่ะ ตอนนี้ปรับราคาลงแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าน้องแจ้งราคาไปหรือยังเอ่ย
ยังค่ะเดี๋ยวปอส่งให้ในเมลอีกทีนะคะคุณตุ๊กตาคุณกบ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค
ขอถาม นิดนึงว่าไม่แน่ใจว่าเคยฟังเรื่อง Jabra Direct ที่เป็นฟรีซอฟต์แวร์ไปบ้างไหมเอ่ย เคยได้ยินไหมคะว่ามันใช้งานยังไงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่เคยได้ยินจะขอ2นาทีแล้วเดี๋ยวจะทำ live demo ให้ดู
ไม่เคย
งั้นขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ อยากให้ดูเพราะว่าจริงๆมันมีประโยชน์จริงๆ ถ้าสมมติว่าเรามีอุปกรณ์ของ Jabra อยู่แล้วเนี่ย อยากให้ ใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ย ก็อยากจะให้ใช้งานร่วมกับ Jabra Direct นะคะ อย่างอันนี้เปิดมานะคะ รูปร่างหน้าตาของ Jabra Direct ก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ อันนี้จะบอกว่าอังคณาใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในเครื่องนะคะ ตอนนี้ที่ใช้อยู่เนี่ยก็คือตัว Jabra Evolve 75 นะคะ จะชอบใช้ตัวใหญ่เพราะว่ามันมีActive Noise Cancelling เนี่ยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อังคณา work from home นะคะ บางทีเสียงรบกวนเนี่ยก็จะเยอะ noise จะเยอะ เวลาที่เราใช้ headset ปกติแบบเดียวเนี่ย แบบปกติธรรมดาจะตัดเสียงได้ไม่ดี แต่พอใช้ตัวนี้เนี่ยมันก็ตัดเสียงได้ดีเหมาะกับตัวเองนะคะ ก็เลยชอบที่จะใช้ตัวนี้นะคะ เวลาที่ใช้เนี่ยมันก็จะเสียบเข้ากับตัว dongle นะคะ จะเห็นว่าสมมุติว่าแล้วก็อังคณาใช้ตัว Panacast ตัวเก่าอยู่ด้วยนะคะ เวลาที่เราเข้าไปดูว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ย เข้าไป setting นะคะ ว่าเราใช้โหมดอะไรยังไงอยู่ แล้วก็เข้าไปดูตรงนี้ได้เลย เราอาจจะปิดเปิดฟีเจอร์บางตัวที่เราไม่ต้องการใช้ก็ได้นะคะ อันนี้เขาสามารถเข้าไปทำได้หมดเลย ถ้าเราเข้าไปแก้ config อะไรต่างๆ แล้วเนี่ย เราก็สามารถ apply ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้มาดู สักครู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูของ กล้องนะคะ ตัวกล้องเนี่ย เราสามารถ adjust angle ได้ด้วยนะคะ อย่างอันเนี้ย field of view เนี่ย เราสามารถเลือกตั้งแต่ 90 120 140 180 ได้เลยนะคะ บางทีเราอาจจะเป็น ใช้อยู่คนเดียวอย่างงานใช้คนเดียวก็ไม่จำเป็นต้องถึง 180 นะคะ ก็เลือกที่ 90 อย่างเงี้ย หรืออาจจะเลือกเป็น 180 ก็ได้ แล้วก็ apply ไปนะคะ ตัวนี้เนี่ย ฟีเจอร์ฟังก์ชันตัวนี้เข้าไป config จากตัว Jabra Direct ตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ ขนาดปิดไปเองอีกละ แล้วก็ ตัว สักครู่นะคะ cancel ตัวนี้สามารถเข้ามาอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ด้วยนะคะ เราก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ตัวไหนของเราที่ยังไม่ อัปเดตอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นสีเหลืองตรงเนี้ยจะไปอยู่ตรงเนี้ยว่าให้อัปเดตนะคะ แต่อันเนี้ยก็คือ up to date หมดแล้วเรียบร้อย มันก็จะขึ้นว่าอัปเดตแล้วนะคะ อันนี้ก็นะใช้ตัว dongle ด้วย จะชื่อว่า Link 370 มันก็จะมีอัปเดตของตัวเขาเองด้วยนะคะ โอเค อันนี้น่าจะง่ายๆ ลองเล่นแป๊บหนึ่งน่าจะโอเคนะคะ